Hello what's up guys อยู่กับผมเจค Bonball ฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นั่นเอง ที่คุณเห็นอยู่ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์มาใหม่ของญี่ปุ่นนะฮะสำหรับเจ้านี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ AP Fujin สองศูนย์สองหนึ่ง มันน่าจะมาจากเกมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะฮะ ของของที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ <laughs> เกมแม่งเริ่มจะล้ำเกินไปแล้วนะสำหรับเฮลิคอปเตอร์นี้เฮลิคอปเตอร์นี้จะมีอาวุธมากมายนะ มีด้วยกัน หก อาวุธด้วยกัน เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีอาวุธเยอะสุดแล้วแหละสำหรับเกม Modern Warship นะฮะ แต่ในเกมก็ยังไม่มีพลขับเหมือนเดิมนะฮะ ด้านใน ในห้องผู้โดยสารไม่มี ในห้องบังคับการก็ไม่มี ดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็เท่นะฮะ อาวุธเยอะขนาดนี้ ใบพัดน่าจะกี่ใบเนี่ย ใบเดียวเหรอ หรือสองใบ น่าจะใบเดียวนะฮะ โอเค แล้วรู้สึกข้างท้ายเฮลิคอปเตอร์จะมีไอพ่นอยู่นะ เป็นไอพ่นอยู่ตรงนี้นะ ทำให้น่าจะเป็นไอพ่นเจ็ตให้บินเร็วขึ้นหรือเปล่า และเจ็ตอยู่ตรงนี้แล้ว พวกหางเสือจะเป็นยังไงต่อ แต่ตอนเลี้ยวไม่เห็นหางเสือกลางขยับนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้หลักการไหนในการเลี้ยว <laughs> เออ มันใช้หลักการไหนในการเลี้ยววะ โอเค นั่นสิ เขาใช้หลักการไหนนะ ผมก็คิดไม่ออก โอเค มาพูดถึง status ของเจ้าฟูจินก่อนนะฮะสำหรับเจ้าฟูจินลำนี้นะ ที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ย ก็เลือดเยอะอยู่นะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสิบนะครับ หนึ่งหมื่นสิบด้วยกันเลย แล้วก็จะมีในเรื่องของ Max Speed Max Speed อยู่ที่ แปดสิบจุดแปดหก น็อต ถ้าเป็น max ความจริงก็ประมาณ อยู่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะฮะสำหรับ Max Speed ของมัน แล้วก็พวกเอ่อ Afterburner ไม่มีนะฮะ Ability Ability อยู่ สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ก็คือการเลี้ยวนั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมก็คือจะเป็นเจ้าเรดาร์ สิบจุดสี่ กิโล เรดาร์สั้นยังไงไม่รู้นะฮะสำหรับเจ้านี่ แล้วก็จะเป็นโซน่า หนึ่งจุดหก ไว้ยิงใต้น้ำแต่ไม่เห็นไม่เหมือนไม่มีอะไรยิงใต้น้ำได้ อาวุธของมันทั้งหมด เราไปดูอาวุธของมันทั้งหมดว่าทำ damage เท่าไหร่กันบ้างฮะสำหรับปืนใหญ่ Gatling จะทำ damage ทั้งหมดโดยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า นะฮะ เอ่อ ลูกละ สี่ร้อยห้าสิบ ระยะยิง สองจุดหกเจ็ด กิโล มีทั้งหมด ยี่สิบ นัด ลองยิงออกไปฮะ หลังจากเรายิงเองยังไม่ถึงนะ เพราะว่ามีลูกที่ไม่โดนด้วย reload หกจุดห้า วิครับ ไหนลองยิงใส่เรือดำน้ำบ้าง แม่มันไม่แม่นเลยนะฮะ Gatling กากมาก <laughs> Gatling ของฟูจินกากมากนะ ขอยิงใกล้ๆเลยแล้วกันนะ จะได้เห็น damage ชัดๆว่ามันเข้าจริงๆเท่าไหร่ โอเคเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าเข้าหมดนะฮะแต่ Gatling มันกากยิงไม่โดนนี่ขนาดเรือดำน้ำนะส่วนเว้าส่วนโค้งน้อยมากเลย อ๋อถ้าถอยยิงนี่แม่นเลยนะ อ๋อแต่ก็ไม่แม่นอยู่ดีฮะ อ่ะเราเห็นแล้วนะข้อเสีย Gatling นัดละสี่ร้อยห้าสิบครับติด critical ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดเยอะนะฮะมีทั้งหมดยี่สิบนัดระยะยิง หก สองจุดหกเจ็ด กิโล reload หกจุดห้า burst หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คลิปหนึ่งมีสามสิบห้านัดนะ ต่อมาเป็นปืนฟูจิน railgun สี่สิบห้า มอมอ เป็น Heavy Turret สี่สิบห้า railgun นะครับเอาไว้ยิงเรือผิวน้ำยิงนัดหนึ่งประมาณ สองพันแปดร้อย ต่อนัดนะครับ burst หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลองยิงฮะ เออตรงเป๊ะเลย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกละ สองพันแปดร้อย นะติด critical ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ reload แค่สิบวิเองดูดิ คือถ้าติด critical นี่คือแรงเลย ระยะยิง สามจุดหกเจ็ด กิโลนะฮะ reload ไม่ได้นานมากนะครับ cooldown แค่สิบวิเองไปลองยิงติดเรือน้ำที่จะติดคีบ่อยไหม เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง critical ห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ทำไมไม่ค่อยติด หมื่นสี่พัน ด้วย <laughs> หรือว่ายิงตกน้ำตรงกลางไปวะ <laughs> มันมีบั๊กอยู่นะเรือลำนี้ ต่อมาเป็นฟูจิน เอ เอส เอ็ม เป็น anti-submarine missile burst จากหนึ่งจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ยิงออกไปเนี่ย ลูกละ เก้าพัน เลยนะ ไม่สามารถติด critical ได้ ใช้เวลาล็อกเป้า สอง วิ reload สิบสี่ วิ มีทั้งหมด สี่ ชุด ระยะ ห้า กิโล ลูกละ เก้าพัน ฮะ โอเค ไม่มีผิดเพี้ยน ลองยิงใส่เรือดำน้ำครับ เออ missile ออกด้านซ้ายอย่างเดียวนะ สลับข้างออกมั้งครับ หมื่นแปดพัน เขาว่ามันยิงใต้น้ำได้ เดี๋ยวลองให้เรือดำน้ำดำ โอเค มันล็อกใต้น้ำได้นะฮะ ยิงไปครับ อ้อ มันสลับข้างออกครับ เจ๋ง ไปเอาเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ยิงเรือดำน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวเราลองเอาปืนกลกับ railgun ไปยิง จะยิงได้เหมือนกันไหม ถ้ากับอาวุธยิงใต้น้ำจะมีทั้งหมด อย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจะโกงมาก เพราะว่ามันมี missile ล็อกใต้น้ำแล้วก็ยิงเรือได้ด้วยนะฮะ นั้นถ้าเกิดอยู่กับที่อย่างเงี้ย เราเอาเฮลิคอปเตอร์ไปจ่อแล้วก็ได้เป้ายิงเลยฮะ โอ้ ยิงเรือดำน้ำได้หมดเลยอ่ะ ผมบอกเลยเรือดำน้ำแย่นะ บอกเลยเนี่ย โอ้ อันตรายนะฮะ เรือดำน้ำต้องระวังนะฮะ เนี่ย ถึงจะหมดแล้วก็ยังล็อกได้นะ เรือดำน้ำ <laughs> อาจจะขิดได้นะฮะ ถ้าเจอฮอลำนี้นะครับ ดูดิ ตายผมบอกเลย เนี่ย แล้วฮอไปใกล้ๆเงี้ย โอ้ ผมบอกเลยว่าแย่แน่ๆ แต่ก็ยังทำ damage ได้ช้าอยู่ดี ต่อมาเป็น เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ อาร์ เป็นขีปนาวุธ Hellfire รุ่นปรับปรุงนะครับ ใครชอบ Hellfire ก็ลำนี้จะมีติดมานะ สำหรับเจ้านี่เนี่ยตกลูก burst ละ แปดพัน นะครับ burst ละ แปดพัน ยิงออกลูกละ สี่พัน ยิงออกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยสองลูกนะครับ โหลดแค่หนึ่งวิเอง แล้วก็มีทั้งหมด สี่ ชุด ระยะ ห้าจุดสามสาม กิโล ดู damage กันครับ เป็นไง แปดพัน ตรงๆนะฮะ ไม่มีการฟงเกิดขึ้น เราลองยิงใส่เจ้าพี่เรือน้ำ เป้าหมายผิวน้ำเท่านั้นนะครับสำหรับ Hellfire รุ่นต่อมาเป็น missile นะครับ เอ เอส เอ็ม วัน ซี นะ เจ้านี่ระยะยิง หกจุดหกเจ็ด กิโลนะครับ ลูกแล้ว หกพัน ทำ damage ทั้งหมด สอง ลูกนะฮะ มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย สองชุด ระยะ cooldown สิบเอ็ด วิ burst ละ หมื่นสองพัน ยิงใส่เรือดำน้ำบ้างครับ เฮลิคอปเตอร์บ้าอะไรติด missile ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> เออ ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด วินะครับ ต่อไปเป็น missile highlight ของลำนี้นะฮะ เป็น laser guided bomb นะครับ guided missile เจ้านี่จะตก burst ละประมาณนะครับ แปดพัน นะครับ burst ละ แปดพัน ออกลูกละประมาณ สองพัน นะครับ ระยะยิงไกลมากนะ สิบสาม กิโลเลย แล้วก็ cooldown แค่ เก้า วิเท่านั้นเองสำหรับเจ้านี่ ยิงออกไปเนี่ย เข้าหมดก็ burst หนึ่งแปดพัน ลูกละ สองพัน นะฮะ ไม่มีแรงกระจาย มีทั้งหมด หก ชุดอะเออ มันก็ปั่นป่วนได้นะ แล้วมาเลเซอร์ไม่ได้ด้วยนะฮะ เออ ยิงสี่ลูกกับ แปดพัน เฟี้ยวนะฮะ โหลดเร็วด้วยเรื่องของเรื่อง เฟี้ยวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า ไปดิ ลุยเลยรออะไรล่ะ คนจริงยิงใส่ yamato นะครับ ฝั่งเขามี yamato ว่ะ อ้าวแต่ฝั่งเขาไม่มี โอ้ ฝั่งเขามีแฮมเชียร์สิเล่นแล้วแฮมเซีย แฮมเซีย หาแฮมเซียก่อนเลย นั่นไงแฮมเซีย สวัสดีแฮมเซีย เพื่อแฮมเซียเลยเนี่ย เล่นมาเลยโลก นั่นแหละ เล่นมันไป แฮมเชียโดนไปเด้เลือดแม่งเยอะ แก้บั๊กแล้วแน่นะ นาฮิมอบเหรอ นาฮิมอบเหรอฮะ นาฮิมอบเหรอฮะ อุ้ย แฮมเซียมา หวัดดีแฮมเชีย หวัดดีแฮมเชีย ส่งท้ายก่อน ใส่ไปดิใส่ไปดิกลับมาลูก โผล่มาดิมึงโผล่มากูยิงเลยอะ โผล่มาก็พร้อมอะครับนอนนอน นอนนอนโผล่มาก็พร้อมอะนอนนอน อย่าเห้ากับพี่ให้มันมากไอ้นอน ดูซีด้วยดูซีบนบ่าด้วยครับขนาดเรือจมแล้วยัง stealth อะสุดจัดอะ เอาแฮมเชียร์แตกซะแล้วแฮมเชียร์แตกซะแล้วว้าย แฮมเชียร์แตกซะแล้วอะไรกันครับเนี่ยแอบอะไรตรงนู้นล่ะพ่อหนุ่ม เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์จะจมไหมเนี่ยยิ่งโง่ๆบินโง่ๆกันอยู่ เฮลิคอปเตอร์ bomber เนี่ย ยังไงยังไงเราอะยังไงอะ ยังไงอะ ยังไงอะ ไปเลยไอ้บอชนชนดึงดิดึงได้ทันโอ้โหมันก็ยังบินติดหินอยู่อะระบบคอมเฮลิคอปเตอร์เมื่อไหร่จะเปลี่ยนว่าแบบสั่งกลับเข้าที่เรือได้เนี่ย เลยไม่ไม่เฟี้ยวเลยอินเดียเลยเอาไปแดกคนเดียวเลย มา เดินหน้าลุยแม่งเลย โอ้ยิงกันใหญ่เลยยิงกันใหญ่เลยยิงกันใหญ่เลย บินมาเจอแล้วจ้ะ งงไปดิงงไปดิ แม่งงงอะไรกับกูนักหนาฮะ <laughs> บายบายนะนอน มีอะไรอยากพูดไหม มีอะไรอยากพูดเปล่านั้น อุ้ยรอดตายไปเพราะ missile แตกแล้วมึง เอาชิบหายแล้วเกิดกลางดงส้งติงเลย เออเอาดิเอาดิ missile เป็นล้านนะดิ โผล่มาดิ โผล่มาดิครับโผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับเอาดิมาดิ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับ เออ ดิดิ กูรอดตายไปดิ แปดพันกูก็รอดมาดิ มาดิ กูรอดเว้ย เอ้า โดนอะไรตายครับพี่น้อง โดน <laughs> เอฟ หนึ่งสองเจ็ดฆ่า โดนอะไรตอร์ปิโดเหรอ <laughs> เออ เนี่ยแหละ สำหรับอนุภาคมันก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ โชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ โอ้ดูอีกทีฮะ อ่ะ สรุปผมโดนอะไรตาย ใครรู้บ้างฮะ ใครรู้ช่วยตอบผมดี <laughs> ผมงงว่าผมโดนอะไรตาย ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ฮะ ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยตายได้ยังไง สวัสดีครับ